ดีครับทุกคน มื้อนี้ไปยามลอบมากับ ติดทั้งงูติดทั้งปลาเลยทุกคนเห็นบ่ เฮ็ดจังใดจะเอางูออกได้งูผมกับบ่ค่อยมักปานใดทุกคนถึงเขาบ่มีพิษก็บ่ค่อยมักเห็นบ่ ผมดึงภาพมาทุกคนบ่ติดอยู่ในลอบ เฮ็ดจังใดนี่ปลาก็ติดอยู่ทุกคน บ่ได้มายามหลายมื้อแล้วจนไอ้เกล็ดเขาเป็นแผลหมดทุกคน พุ่นงู เฮ็ดจังใดงูเนี่ยมาจังใดนี่ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเอางูออกก่อนทุกคน งูสายพันธุ์นี่คงบ่มีพิษดอกทุกคน เดี๋ยวเอางูออกก่อนทุกคน เอาปลางูบ่เอาดอกทุกคน งูปล่อยเขา เฮ็ดจังใดจะเอาเขาออกได้ทุกคนเดี๋ยวผมแก้เสือกก่อน โอ้ยตายเลย ตายเลยทุกคน งูเจ้าคือบ่ออกเจ้ามาอยู่หยังกับปลานี่ คอยมาดักลอบเอาปลาเจ้ามาอยู่หยัง อุ้ย ปลาก็สิหนีแล้วโตใหญ่เติบอยู่ทุกคน โอ้ย เขาก็จะกระโดดหนีได้ปลาก็ได้ โอ้ย เจ้ามาติดเฮ็ดหยังกับปลานี่ ปลาก็จะหนีดิท่านี่เอา คอยจะให้เจ้าอุ้ย เอาเจ้าไปเบิ่งไปได้บ่เอา เจ้าไปได้บ่ ไปทั้งพุ่นแม่อุ้นเจ้าเลียนมาหามือแขวนหยัง เจ้าเลียนมาหามือแขวนหยังนี่ หึ เจ้าเลียนมาหามือแขวนหยังพูนก็ให้เจ้าไปทั้งพุ่น โอ้ย เจ้าคือบ่ออก พุ่นคอยเปิดให้เจ้าออกทั้งพุ่น เจ้าคือบ่ออก พุ่นคอยเปิดหูทั้งพุ่นให้เจ้าออกไปเจ้าคือบ่ออก เออเจ้าก็ออกไปไหม เออ เจ้าคือบ่ออก พุ่นปลาก็ยังฉลาดกว่าเจ้าปลาสิหนีแล้ว เจ้าคือบ่ออกฮะนี่ โอ้ เจ้าคือบ่ออก ค่อยเปิดหูไว้บักใหญ่เจ้าบ่ออก เจ้าคือบ่ออก ออกสา ค่อยปล่อยเจ้าดินี่ โอ้ยปลาสิหนีแล้ว <laughs> อุ้ยหนีแล้วเอ้อไปเถอะนี่ ย่ำไปกับไปง่ายทุกคนมันไปละมุดรอบขาดพอดีเลยหูรอบขาดตรงนั้นทุกคนมันไปละไปละไปละ ไปละทุกคน ไปละเลื่อยไปละเลื่อยไปละ เขาคงบ่มีพิษดอกทุกคนแต่ผมย่าน ไปละทุกคนผุนเลื่อยไปละเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนเห็นบ่ผุนเลื่อยไปละเลื่อยไปละ เลื่อยขึ้นไปสูงสูงพุ่นแล้วทุกคน มาติดอยู่กับป่าเสยไปนี่ไหมอู้ทุกคนเห็นบ่ เห็นว่าเขาเลื่อยขึ้นไปสูงสูงเลยทุกคนพุ่น พุ่น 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 พุ่นเลื่อยขึ้นไปแล้วทุกคน เลื่อยขึ้นไปที่สูงละ เออยามออกก็ออกง่ายมีรูรอบขาดอยู่ทุกคน เขาไปฟอกรูขาดพอดีเลย โอ้ยตาย เออก็เหลือแต่ป่าทุกคน ป่าก็ตัวใหญ่เติบอยู่ทุกคน ก็ได้มาสามตัวแล้วล่ะไอ้ก้อนหน้านี่ก็ยามมาได้ทายเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ กับพ่ออยู่พ่อกินอยู่ทุกคน พ่อได้อยู่ได้กินอยู่สันมื้อนี้แค่นี้เด้อสวัสดีครับ